และผม ได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า ประชาชน มีความประสงค์ ที่จะใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชน ซึ่งจะเป็นประชาธิปไตยทางตรง และประชาชน มีเจตนารมณ์ร่วมกันแน่วแน่ว่า จะเข้ามา จัดการแก้ไขบ้านเมือง ด้วยมือของประชาชนเอง และ ถ้านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยอมฟังเสียงประชาชน ยอมส่งมอบอำนาจให้กับประชาชนโดยดี เราก็จะปฏิบัติต่อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ด้วยความเป็นสุภาพชน เพราะพวกเราทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นพลเมืองดีทั้งสิ้น เหตุที่ประชาชนทั้งหลาย ได้พร้อมใจลุกขึ้น ประกาศตน ที่จะเข้ามาจัดการบริหารบ้านเมือง ด้วยมือของประชาชนเอง เพราะประชาชน ไม่สามารถที่จะอดทนต่อระบอบทักษิณได้อีกต่อไป จึงขอให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ฟังเสียงประชาชน และยอมที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชน ประชาชน ไม่พึงพอใจ ที่จะให้มีการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ ไม่พึงพอใจเพียงแค่ ยุบสภาหรือนายกลาออก แต่ประชาชน ประสงค์ ที่จะเข้ามา ดำเนินการ ด้วยอำนาจของประชาชน เพื่อให้ประเทศไทยนั้น ได้เปลี่ยนแปลง ไปเป็นประเทศ ที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย อันสมบูรณ์ อันมีพระมหากษัตริย์ เป็นพระประมุข และนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการให้ผม บอกกับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยตรงซึ่งหน้าและชัดเจนที่สุด ผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ต่อหน้าท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งสามเหล่าทัพว่า มวลมหาประชาชน ลุกขึ้นกระทำการครั้งนี้ เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญ และเพื่อประเทศไทย ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของใครคนใดคนหนึ่ง หรือพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ต่อไปนี้ เป็นเรื่องของประชาชน ไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมืองใดทั้งสิ้น จนกว่า ประชาชน จะได้จัดตั้งสภาประชาชน และรัฐบาลของประชาชน เพื่อดำเนินการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ปฏิรูปบ้านเมือง ให้เรียบร้อย หลังจากนั้น ก็จะคืนอำนาจ ให้เป็นการตัดสินตามกระบวนการประชาธิปไตย พรรคการเมืองใด จะลงมาสมัครรับเลือกตั้ง ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์กติกา ที่เป็นประชาธิปไตยอันบริสุทธิ์ และภาระของประชาชนก็จะสิ้นสุดลงเมื่อบ้านเมืองได้รับการจัดการอย่างเรียบร้อยอย่างที่ผมกล่าวเรียนมานี้ และผมได้ แจ้งให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้ทราบว่า ทางออกของประเทศไทยมีอย่างเดียว คือให้ประชาชน ได้เข้ามามีอำนาจ ในการจัดการประเทศ ตามเจตนารมณ์ของประชาชนโดยรวมทั้งประเทศที่ลุกขึ้นในคราวนี้ ไม่มีทางเลือกอื่น ไม่มีข้อต่อรองใดๆทั้งสิ้น และยืนยันว่า สิ่งที่มวลมหาประชาชน ได้ดำเนินการมา และดำเนินการต่อไป จะต้องเสร็จสิ้นเรียบร้อยภายใน2 วันนี้ จึงไม่มีข้อเรียกร้อง ไม่มีข้อต่อรองใดๆที่จะเสนอต่อรัฐบาล รัฐบาลโดยนายคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร จะยินยอมโดยดี มอบอำนาจคืนให้กับประชาชน หรือจะดำเนินการอย่างไร ก็เป็นเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรและคณะ ส่วนประชาชน จะเดินหน้าต่อไป จนกว่าจะ มีอำนาจ ในการบริหารจัดการประเทศ โดยเต็มที่และบรรลุเป้าหมายตามเจตนารมณ์ที่ประชาชนทั้งหลาย ได้กำหนดร่วมกันในครั้งนี้เท่านั้น นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ไม่ได้ตอบ ข้อ ที่กับผม ได้กราบเรียนไปแต่อย่างใดทั้งสิ้น ผมถือว่า ผมได้เป็นตัวแทนของประชาชน บอกเจตนารมณ์ที่แท้จริงของมวลมหาประชาชน ต่อคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรแล้ว และผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า นี่จะเป็นการพบกันครั้งเดียวระหว่างผมกับคุณยิ่งลักษณ์และจะไม่มีการพบกันอีกจนกว่าชัยชนะจะเป็นของประชาชน ผมได้บอกกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่า มวลมหาประชาชนกระทำการครั้งนี้ จะยึดหลัก สันติ สงบ และปราศจากอาวุธ จะใช้วิธีการอหิงสาเท่านั้นไม่ว่ารัฐบาลจะใช้วิธีการอย่างไรกับเรา เราก็จะเดินหน้าด้วยวิธีการสันติสงบปราศจากอาวุธต่อไปและไม่กลัวรัฐบาล ผมได้แจ้งให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรทราบว่า ถ้าหากฝ่ายรัฐบาล ใช้มาตรการรุนแรงกับประชาชน มีผู้บาดเจ็บ มีผู้เสียชีวิต แบบที่รัฐบาล ทำกับนักศึกษามหาวิทยาลัยรามคำแหงเมื่อคืนนี้ประชาชนจะไม่ยอมอีกต่อไปและจะลุกขึ้นโดยพร้อมกันทั้งประเทศ ผมได้บอกกับนายกยิ่งลักษณ์ว่า ถ้านายกคิดจะปราบปรามประชาชน จะจับกุมผม หรือจะฆ่าผม ก็จะมีประชาชนอีกหลายสิบล้านลุกขึ้นมาทำการแทนผมจนกว่าจะบรรลุผลตามเจตนารมณ์ของประชาชน ให้นายกยิ่งลักษณ์ ได้พึงตระหนักว่า ประชาชนทั้งประเทศ ไม่อดทนอีกต่อไป และไม่มีเวลา ให้รัฐบาล ยืดเยื้อ เจรจา ด้วยประการใดๆทั้งสิ้น เพราะนี่ไม่ใช่เงื่อนไข ไม่ใช่การต่อรองแต่เป็นเจตนารมณ์ร่วมกันของคนไทยทั้งประเทศที่ไม่ยอมให้มีระบอบทักษิณในแผ่นดินนี้อีกต่อไปแล้ว